สวัสดีครับเพื่อนทุกคนครับ ยังอยู่กับผมครับจ่าแมนครับ ทางช่องจ่าแมนแทรคเตอร์ครับผม ก็ยังอยู่ที่รถเกี่ยวอยู่นะครับคลิปนี้ มาดูฝีมือคนไทยครับ ในการต่อ ในการสร้างประกอบรถเกี่ยวข้าวครับ อยากจะให้เพื่อนๆลองทายดูครับว่ารถคันนี้เป็นรถยี่ห้อไหนครับ จากต้นตำรับครับ เสียง ระบบการเร่งครับ เหมือนรถยี่ห้อไหนที่สุดครับ อยากจะให้เพื่อนลองเดาดูครับ เป็นเครื่องอีซูนะครับรถคันนี้เครื่องอีซู195เทอร์โบครับ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับส่องเข้าไปดู หรืออาจจะเป็น210เทอร์โบก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับยังไม่ไปถามเสี่ยลุงนะครับเป็นรถของเสี่ยลุงครับ ที่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามครับผม รถคันนี้อายุอานามไม่ต่ำกว่า10 ปีนะครับ เดี๋ยววนมาอีกรอบนึงก็จะเฉลยให้เพื่อนดูครับว่า รถอู่นี้เป็นรถอู่ไหนกันแน่ครับ อีกคันหนึ่งก็น่าจะเป็นสามชุกหรือวิชาญหรือเปล่า คันนั้นผมยังไม่เดินเข้าไปดูครับ น่าจะเป็นวิชาญการช่างครับ คล้ายๆ ทรงวิชาญครับ แต่พระเอกเราอยู่ที่ตัวนี้ครับ ไปช้าๆ น้ำเนิบครับ เร่งเครื่องเบาๆ มาแล้วครับเพื่อนครับ โอ้ คลิปนี้จ่าแมนสาหัสสากรรจ์มากครับ อยู่ใต้ลมนะครับตอนนี้ รู้สึกว่าจะคันไปหมดแล้วครับ เนี่ยครับ เถ้าแก่ขับเองครับ เป็นอย่างนี้ครับ ไม่ต้องรีบครับ ไปเรื่อยครับ เสี่ยลุงครับ แล้วก็ไม่ค่อยพังนะครับ ไปเรื่อยๆ ช้าๆ งานก็ออกเองครับ เฉลยให้เพื่อนๆ ได้ฟังครับ รถคันนี้เป็นรถศักดิ์พัฒนานะครับ ตอนนี้จะเหลือของศักดิ์อยู่แค่ช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างของศักดิ์หมดชุดครับ แต่ข้างบนนี้เป็นของโอ๊ตเจริญครับ ไปซื้อตู้ของโอ๊ตเจริญมาวางเลยครับ ทั้งชุดเลยครับ ก็เบาดีครับ เบามากเลยครับตู้ เบาลื่นดีมากครับ มาแล้วครับฝั่งนี้ครับ น่าจะเป็นวิชาญการช่างหรือเปล่าครับ หรือสามชุกการช่าง สติกเกอร์เป็นของลุงเจริญทรัพย์น่าจะเป็นเสี่ยลุงนะครับ สติกเกอร์เป็นของเจ้าของ โอ้ตัวนี้ตัวเล็กครับ ช่างแมนซะด้วย อ๋อศิษย์วิชาญการช่างครับ ก็จะเป็นวิชาญการช่างครับตัวแรก ลุมสองครับเพื่อนช่วงนี้ ใกล้จะค่ำแล้วครับ นาปังสารคามครับ ช่วงเปิดฤดูกาลครับ ตอนเลี้ยวมีควันนิดนึงครับ ไม่เป็นไรครับ ช่วงกระชาก ก็รถอายุอานามหลายปีครับ ใช้ได้สภาพนี้ถือว่าสุดยอดมากครับ เสี่ยลุงดูแลดีมากครับ วันนี้ก็ขอบคุณทีมงานเสี่ยลุงเจริญครับลุงเจริญทรัพย์ครับที่ให้จ่าแมนได้มาถ่ายทำครับ จากกันไปครับด้วยภาพสวยๆ ครับ โอ๊ตเจริญการช่างครับ บวกวิชาญการช่างครับ ทีมงานรุ่งเจริญทรัพย์ครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อนๆ ครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ